อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหนึ่ง
สวัสดีสวัสดีสวัสดีตากล้องครับ
วันนี้
อ่า วันนี้ให้ผมทำอะไรดีครับเนี่ย
เป็นเมนูของหวาน
ของหวาน
เชื่อว่าคุณหนึ่งน่าจะเคยกินตอนเด็กๆนะ
อ๋อ
กับเมนูแพนเค้กแต่ว่าเราไม่ได้มีแค่แพนเค้กอย่างเดียวไง คือมีจะมีไอศครีมด้วย แต่เราแช่เย็นไว้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวละลาย
อะไร อ๋อแล้ว
อ่ะ แล้วก็
คือเอามาทอดด้วยเหรอครับเนี่ย
อ่ะใช่สิ แพนเค้กต้องทอดก่อนค่ะคุณหนึ่ง ไม่งั้นกินไม่ได้
อ๋อ
แต่ก่อนอื่นต้องมาผสมแป้งอ่ะอ่ะ
ครับคือใช้อะไรบ้างอ่ะ
ก็มี แป้งแพนเค้กอเนกประสงค์ แล้วก็ อ่ะน้ำตาล ไข่ไก่
อ๋อ
นมสด
อ๋อ
เกลือ เพราะอันนี้เป็นแบบพวกของประกอบไม่ใช่
อ๋อ อ๋อสุดยอดสุดยอด
โอริโอ แล้วก็คอนเฟก
คอนเฟก
ขาดไม่ได้คือมาการีน
อ๋อ
เอาไว้ทากระทะไม่ให้ติดนะฮะ
อันนี้เอามาบดเป็นซีรีแลกได้นะครับเนี่ย
อันนี้เอาไว้กินกับอาหารเช้าได้เลย
อ๋อ
เอาไว้ปลาเล่นก็ได้
อ๋อ <laughs> ไปต่อเล่นกันเลย
เรามาผสมกันนะคะ
ผสมอ่ะ
อ่ะ
ใส่แป้งครับ
แป้งอันนี้ประมาณสองร้อยกรัม
สองร้อยกรัม
ใส่
ใส่หมดเลยเหรอครับ
ใส่มันเลย
นี่ผมไม่อยากจะคุยว่า
เชื่อว่ากินหมดแน่
ผมไม่อยากจะคุยว่าคุณยายผมเนี่ยอยู่ที่ญี่ปุ่นนี่ อยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามี
ทำอะไร
เปิดร้านอาหาร
ขาย
นี่ผมได้มีฝีมือทางด้านการทำอาหารนี่จบมาจากเยลผมอะไม่อยากจะคุยเนี่ยเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหนึ่ง อ่ะ
เอาแต่เดียวแต่นมก่อนแล้วครับเนี่ย
ใส่นมก่อน
เชี่ย
ใส่สักสองร้อยมิลลิลิตร
ฮะ กี่ลิตรอะ โอ้โหนี่นี่นี่คุณเปิดได้ไหมล่ะ
เดี๋ยว ขออุปกรณ์เสริม
โอ้โห
ชวง
เอออย่างก็ฉี่หนูเนี่ย
ไหลแบบนี้นี่แบบเออ
เอ้ย เกินไหมอะ โอ้ โอ้ยระเบิด นมระเบิด นมแตกกันเลยทีเดียว
โอ้กระเด็นใส่ตากล้องไหม
โอ้ โอ้โหพอยัง พอยัง
พอแล้วพอแล้ว
มันกี่ลิตรเนี่ย เลยยังไง
อ่ะพอละพอละพอละ
เอาแล้วผมใส่เลยนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใส่นี้กัน
ผมใส่เลยได้ไหม ฮะ
ลองใส่ตัวนี้กันเดี๋ยว เพื่อ
ให้ผมตีเลยไหม
ตีเลย
ตีตีตี ตีตี
ขอใส่เกลือสัก เอ้ยใส่น้ำตาลสักช้อนหนึ่งนะ
ตี ตี
จะได้หวาน
ตีตี ตีตี ตี
ๆคุณ
ผมนี่ทำได้นี่จริงๆผมนี่จบมาจากเยลไม่อยากคุยเนี่ยดูเอาแล้วกันว่าทำเป็นทำไม่เป็นน่ะ
เยียวยี่ห้ออะไรอะ
เออ เดี๋ยวยี่ห้อเนเบลีน
ฮะ อันนั้นมันเครื่องสำอางเนี่ย
<laughs> ต้องตีไปขนาดแค่ไหนครับเนี่ย
จนกว่าเนื้อมันจะเนียนนะ
เนื้อมันจะเนียนใช่ไหม
ใส่เกลือ สัก นิดนึง นิดนึง
นิดนึง นิดไหนอ่ะ
นิดลูกแม่หน่อย
เด็ดนุ่มไม่หน่อย
ใส่โอริโอ้เลยไหม
เอาสิหมดไปเลยครับผม
หมดเลยเหรอ
ใช่
กินได้นะ
ไม่รู้อ่ะ
ทำไงดีอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ว่าคุณกินกันเองอ่ะ
อันนี้ใส่ลงมาก่อน
มันเริ่มเนียนยัง
ได้ละได้ละ
อืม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  สุดยอดจริง
เอ้ย อืมเราน่าจะมีเครื่องปั่นนะ ถ้าผู้ชมมีเครื่องปั่นก็ควรจะใช้นะ
ๆเรา เราน่าจะตั้งชื่ออาหารที่คุณทำหน่อยนะครับเนี่ย
เออชื่ออะไรดีอะ
เอ่อ
ให้คนหนึ่งตั้งแล้วกัน
แพนเค้ก it I love you
เออใช่จะถึงเทศกาลวาเลนไทน์แล้ว
ใช่ไหมเราต้องตั้งชื่อมันของวาเลนไทน์เราต้องมีคอนเซปต์แบบนี้ครับคุณโดนัทครับ
โอ้ย ขอแนะนำให้ใช้เครื่องปั่นจะดีกว่านะคุณหนึ่ง
เออผมเริ่มผม ผมผมนวดกล้ามจะขึ้นเลยเนี่ยตอนนี้
เป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุด
อืม สุดยอดเลยแล้วไอ้นี่ใส่ไหม
อันนี้อันนี้ใส่ตอน อะไรอะ ตอนเสร็จแล้ว
เลย ผมว่าเริ่มจะเนียนแล้วนะตอนนี้ อืมอืมอืม
เริ่มเริ่มจะเหมือนช็อกโกแลตชิพแล้วนะ
ใช่เสร็จยังครับ
ใส่แค่นี้ก็พอเนาะ
ใช่ <laughs> ใช่อย่างเดียวครับผม
อ่ะสูตรนี้ไม่มีใครทำแน่
เอาเลยครับ
แล้วก็ไม่คิดจะทำด้วย
ใช่ จะ work ไหมฮะ work แน่นอนครับ
กินได้
นี่เลยครับเข้ามาปุ๊บ
อุ้ยเหมือนช็อกโกแลตอันนั้นแหละไอติมอ่ะ
choc chip ใช่ไหม
เออ
โอเคพอยัง
กินเลย
เออ <laughs> เราต้องมาแช่เย็นมาเนี่ย
อ้าวโห อันนี้ก็ อ่ะมันมันในเราก็เอา มาการีนมาทาในกระทะก่อนไม่ให้มันติด อุ้ย
ชูมันจะหลุดไหมเนี่ย
เคลือบเคลือบกระทะก่อน
เดี๋ยวชูมันจะลงไปเคลือบเลยไหมฮะ
ทิชชู่ไม่หลุดหรอกมือมือจะไหม้
อ๋อ
อ่ะ
ผมอยากเป็นคนหยอดอ่ะ
ได้
เชื่อมือผมได้เลย
เอาเอาอันนี้มาใส่ก่อน
อะไรครับ
เป็นแม่พิมพ์
ไม่ไม่ไม่พิมพ์
ใส่แล้วใส่ ค่อยค่อยค่อยๆหยอด
ให้ผมหยอดใช่ไหม
อีกอีกนิดนึง
พอไหม
อีกนิดนึง
นิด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 ไหนนิด
เอาเอาเอากิมมิคของเราใส่ไปด้วย
กิมมิก
เอาเร็ว
กิมมิกกิมมิก
มาเลย
โอเค แม่สุดยอดเลย
รออีกแป๊บนึง อืมดูดิดูนี่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มไหม้
เดี๋ยวใหม่แล้วเราจะกลับไงครับเนี่ย
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งต้องต้องรอให้มันเป็นฟองอากาศแล้วก็แบบเหมือนไม่รูเยอะ
ไม่เอาฟองอากาศไม่ไม่เอามันทุเรศ
ๆเดี๋ยวมันหาย
อะไรหายอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หายไปเอง
อ๋อเหรอ
ฮะนี่ก็จะมาตกแต่งชามนะฮะ เอาไอติมตัก เป็นไอติมรสชาติอะไรก็ได้ ไว้ตรงไหนดีวะ
ไอติมมันท่าจะละลายแล้ว
ไว้ตรงนี้เนาะ
ไว้เลยฮะ นี่แล้วก็เหลือที่ไว้เตะบอล นะ
อืม หลายเอเคอร์มาก
โอ้ยไอติมต้องเป็นเส้นเลยเนี่ย
โอ้ค่อนข้างจะ เนื้อเนื้อเนื้อแน่นตายเลย
แหละ
อ่ะ ชวบ
โอ้
อันนี้เป็นคอนเฟก
โอ
อาจจะใช้พ้วก เวเฟอร์ป๊อกกี้อะไรก็ได้
โอ้
นี่ อันนี้น่าจะเคยกินกันนะตอนเด็กๆอันละอันละบาทนะ
นี่มันโชกี้โชกี้
ชูกี้ เออกินได้
นี่สอนวิธีหั่นโชกี้โชกี้ด้วย
ไม่ต้องทำตามก็ได้ฮะ มีเราคมตายเลย อันนี้มา ใช้เป็นวิปครีมก็ได้
ฮะ
โอ้ย
เอา พยายามจะทำให้มันดูสวยเลย
อืม อ่ะพอแล้ว
แล้วแล้วไงต่อ
นี่เสร็จแล้ว
ตั้งชื่อหน่อยครับ
เมนูอะไรนะคุณหนึ่ง ลืม
เอ่อแพนเค้ก it I love you ครับ
นี่เสร็จแล้วตอนนี้ไอติมของเราก็ละลายแล้วเดี๋ยวเราขอไปกินกันนะฮะแล้วก็พบกันในสัปดาห์หน้าทุกวันอังคาร ก็สำหรับวันนี้ครัวหัวเห็ดก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย